สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อเน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลานลมแปดแปดแปด นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ส่วนเรื่องรายการรับซื้อเพื่อนๆสามารถรับชมได้ทำตามคลิปของช่องผมนะครับ ย้ำนะครับ รับซื้อเหรียญตามคลิป ของช่องผมเท่านั้นนะครับช่อง SaranromCoinChannel นะครับของช่องอื่นๆนะครับ ผมไม่ได้รับนะครับ คลิปไหนหรือว่าช่องไหนทำคลิปก็คือส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ส่งไปสอบถามช่องเหล่านั้นได้เลยนะครับ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลักๆผมจะรับ เหรียญนะครับ แต่วันนี้อ้อเดี๋ยวสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันดีนะครับ วันที่เก้า เก้าเดือนเก้านะครับ ก็ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องธนบัตรนะครับ จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวขออ่าพูดนิดนึงนะครับ ธนบัตรอ่ะเป็นอะไรที่ผมเพิ่งเริ่มจะศึกษานะครับ ก็อาจจะมี การรับซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการรับซื้อธนบัตรต้องไม่ใช่เป็นแบบธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็คือ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่หาง่าย แต่ก็ยังมีโอกาสหาเจอ เพราะว่าผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆ ก็เหมือนกับเหรียญนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อจะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย ก็มีส่งมาขายกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ส่วนธนบัตรที่ผมจะมารับซื้อ ก็รับซื้อธนบัตรเช่นเดียวกันนะครับ ที่ออกผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีออกมาจริงๆ มีหลุดออกมาจริงๆนะครับ ผมเน้นรับซื้อของที่มีอยู่จริงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมารับซื้อธนบัตรนี่ ธนบัตรรุ่นนี้ใครมีบ้างครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ผมก่อนที่ผมจะมาทำรับซื้อธนบัตรเนี่ย ผมก็ต้องไปหาข้อมูลนะครับ อ่า ผมก็ต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ ผมขอออกตัวนิดนึง ผมเป็นสายเหรียญหมุนเวียนนะครับ เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลนะครับว่า รุ่นไหนแบบที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้มานำเสนอ นอกจากจะมาทำรับซื้อแล้วจะได้ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆที่ถูกต้องด้วยนะครับ ธนบัตรที่ผมจะมาประกาศรับซื้อคลิปนี้นะครับ ก็คือธนบัตร ธนบัตรแบบที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ ธนบัตรก็ผลิตออกมาหลายแบบนะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรเอามานำเสนอเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือผมต้องศึกษาก่อนนะครับ ข้อมูลที่จะนำมาเผยแพร่ผมต้อง เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ก็ธนบัตรที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเป็นธนบัตรแบบที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ แบบที่สิบหก ด้านหลังก็จะเป็นคลิปนี้ จะมารับซื้อธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบหกนะครับ ไม่ใช่ธนบัตรตัวอย่าง ไม่ใช่ธนบัตร error นะครับ เป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ เป็นธนบัตรรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมได้มาหลาย ผมมีเก็บไว้หลายใบเลยนะครับ ธนบัตรแบบที่สิบหกนะครับ อ่ะ มองเห็นไหมครับ ก็ผมยังเป็นมือใหม่ธนบัตรนะครับ แต่ก็คือรับซื้อจริงนะครับ ธนบัตรแบบที่สิบหกนะครับ แต่ว่าที่จะรับซื้อ เป็นหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ข้อมูล ที่ถูกต้องนะครับ เป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรออกมานะครับ อ่า นี่นะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิตไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมไม่ทราบนะครับ ก็คือจะมาเน้นแต่ตัวที่รับซื้อเลยนะครับ นี่นะครับ ธนบัตร ที่ผมจะรับซื้อเพื่อนๆสังเกตสามจุดนะครับ อ่า สังเกตแบบแรกก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งเป็นรุ่นนี้ เป็นรุ่น แบบที่เป็นรุ่น แบบที่สิบหกรุ่นด้านหลังเป็นพระเจ้าตากสินอันนี้นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับ แล้วจุดที่สองที่เพื่อนๆจะต้องดูก็คือ ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็น ทั้งสองลายเซ็นนะครับ จุดที่สองดูลายเซ็น ลายเซ็นไหนที่รับซื้อนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ อ่ะถนัดไหม เพื่อนๆดูลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นที่ผมจะรับซื้อก็คือลายเซ็นที่สองนะครับ อภิรักษ์เอ้ยขออภัยครับอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะครับ ธนบัตรจะมีสองลายเซ็นนะครับจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็อีกหนึ่งลายเซ็นก็คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับลายเซ็นแรก อภิอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะครับลายเซ็นลายเซ็นที่สองก็คือประสาน ไตรรัตน์วรกุลนะครับลักษณะลายเซ็นจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ลักษณะลายเซ็นจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ลักษณะลายเซ็นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าจุดแรก เป็นแบงค์ร้อยพระเจ้าตากแล้วมีลายเซ็นที่สองแบบนี้นะครับ ลายเซ็นอภิศักดิ์ กับประสานนะครับ มาได้ครึ่งทางแล้วครับ จุดต่อไปที่จะต้องสังเกตนะครับก็คือหมวดนะครับ ถ้าเป็นลายเซ็น ถูกแล้วนะครับลายเซ็นอภิศักดิ์ ประสาน แล้วแบงค์ร้อยของท่านเป็นหมวด S นะครับ สังเกตสามจุดนะครับ จุดแรกก็คือ เป็นรุ่นพระเจ้าตากนะครับ จุดที่สองคือลายเซ็น ต้องเป็นลายเซ็นอภิศักดิ์และประสาน นะครับ ถ้าเป็นอภิศักดิ์และประสานนะครับได้นะครับ จุดที่สามอันนี้ก็สำคัญนะครับจะต้องเป็นหมวด S เท่านั้น นะครับ ดูสามจุด นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับว่า ต้องเป็นแบบไหนนะครับเพราะบางทีผมอธิบายเพื่อนๆอาจจะฟังไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมจะคลิปนี้ผมจะพิมพ์ตัวหนังสือไว้ให้นะครับว่าจุดที่สังเกตสามจุดคือแบบไหนนะครับถ้าตรงทั้งสามจุดนะครับถ้าเป็นลายเซ็นตรง แล้วก็เป็นหมวด S นะครับขอย้ำนะครับ รับซื้อหมวด S ลายเซ็นที่ผมกล่าวไปเท่านั้นนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทถึง สองพัน บาท นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ มีผลิตออกมาจริงๆนะครับ หมวด S เป็นหมวดที่ผลิตขึ้นมาทดแทนธนบัตรใบที่ชำรุดนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องจำนวนการผลิต ว่ามีกี่ใบนะครับ แต่ ตามใบสั่งตามข้อมูลที่มีออเดอร์ให้ผมสั่งนะครับ ผลิตออกมาหลายหมื่นใบนะครับ เป็นหลักหมื่นใบนะครับ แล้วก็ ผลิตออกมาใช้จริงๆ เพราะว่าหมวด S ผลิตออกมาหลายๆท่านก็เคยเจอนะครับ ธนบัตรหมวด S นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีราคาทุกใบนะครับ ถ้าเป็นหมวด S แล้วเป็นลายเซ็นตามที่ผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนั้นมีราคาช่องผมรับซื้อนะครับ การันตีรับซื้อแน่นอนนะครับ ถ้าไม่รับซื้อผมไม่มาทำคลิปให้เสียเวลาแน่นอนนะครับ เป็น ธนบัตรมันก็คล้ายๆกับเหรียญนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้ออยู่หลักๆ ก็คือเหรียญผลิตน้อยมันมีราคานะครับ แล้วธนบัตรแปลกธนบัตรแบบที่ผลิตน้อยก็มีราคาเช่นเดียวกันนะครับ ผมมาเพิ่มทางเลือกในการค้นหาให้นะครับ จากเหรียญเริ่มขยับมาเป็นธนบัตร แล้วต่อไปผมก็จะมีธนบัตรเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมขอหาข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วผมจะมาทำรับซื้อนะครับ ดูทันไหมครับ อันดับแรกนะครับ แบงค์ร้อยพระเจ้าตากนะครับ อันดับที่สองนะครับ เป็นลายเซ็น ลายเซ็นแบบนี้นะครับ ลายเซ็นที่ผมชี้นี่นิ้วโป้งนะครับ ลายเซ็นอภิศักดิ์ประสานนะครับ ทั้งสองลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ อภิศักดิ์นะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือ ประสานนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งจุดที่สามนะครับ ก็คือเป็นหมวด S ถ้ามีสามจุดแบบนี้นะครับ ขายได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ขายก็เก็บไว้อย่าเอาไปใช้นะครับ มันมีราคานะครับ รายการไหนเหรียญไหนธนบัตรแบบไหนที่ผมรับซื้อ ผมการันตีได้เลยว่ามีราคาแน่นอนนะครับ เพื่อนๆไม่ขาย เพื่อนๆก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ถึงวันหนึ่งมีมีความจำเป็นต้องขาย <coughs> สามารถส่งมาขายผมได้นะครับ วันนี้ไม่ขายไม่เป็นไร ถือว่าผมมาให้ความรู้มาแนะนำแนวทางให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ คือผม ก็รู้สึกดีที่ผมได้มาให้ความรู้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับรู้ไปด้วยนะครับ ว่าอ๋อธนบัตรมันก็มีนะครับ เรา ดูทั้งเหรียญดูทั้งธนบัตรได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ กว้างมากขึ้นนะครับ เพื่อรองรับการรับซื้อที่หลากหลายนะครับ นี่นะครับก็ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบงค์ร้อยพระเจ้าตาก นะครับสองลายเซ็นนะครับ อภิศักดิ์ประสาน แล้วก็เป็นหมวด S นะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆขายได้แน่นอนนะครับ สูงสุด สองพัน บาทนะครับ ถ้าสภาพใหม่ผมซื้อ สองพัน นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ราคาถ้าในกลุ่มซื้อขายหรือว่ามีการที่หายากจริงๆนะครับอาจจะมีการมาปรับราคาให้สูงขึ้นในครั้งต่อไปนะครับก็ ผมรับซื้อตอนนี้นะครับสูงสุด สองพัน บาท นะครับต่อหนึ่งใบสูงสุด สองพัน บาทต่อหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆลองลองไปค้นหากันดูนะครับ ถ้าเจอแล้วราคายังไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับยังไงมันก็เป็นของมีค่าเป็นของมีราคานะครับเพื่อนๆไม่ค้นหาแบบเสียเวลาและสูญเปล่าแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมมาแนะนำนะครับถ้าไม่ขาย ก็เก็บไว้เพราะมันเป็นของมีราคานะครับดีกว่าที่เราไม่รู้แล้วเราก็ใช้ไปแบบไม่สนใจนะครับก็หลังจากนี้ผมก็คงจะต้องเริ่ม สังเกตธนบัตรเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะมีการไปแลกธนบัตรเพื่อที่จะเอามาคัดลายเซ็นก็ได้นะครับก็เป็นแนวทางต่อไปของผมนะครับเพื่อที่จะ <coughs> พัฒนาตัวเองไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็ลองลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับเรื่องธนบัตรตัวนี้นะครับข้อมูลชัดเจนนะครับก็คือรับซื้อแน่นอนนะครับผมถ้ามีตามตามจุดสามจุดที่ผมแนะนำนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มีหลากหลายนะครับธนบัตรผมขอไปหาข้อมูลแล้วก็ มีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ผมก็ไปรื้อมานะครับมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยธนบัตร <coughs> ผมก็ไปรื้อมาดูนะครับเพื่อที่จะหาข้อมูล มาทำรับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ก็มีอยู่นะครับก็มีเก็บเก็บอยู่พอสมควรนะครับ <coughs> แต่จะเน้นเก็บ ที่มันได้รับความนิยมนะครับ นี่นะครับพวกเลขสวยแบบเนี้ยนะครับ แต่แบบนี้ผมยังไม่ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะผมยังพอหาได้อยู่ในราคาไม่สูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Saranrom Coin Channel นะครับเดี๋ยวนี้ มีรับซื้อธนบัตรด้วยนะครับลองไปสังเกตกันดูนะครับตามจุดที่ผมได้กล่าวออกไปนะครับได้แจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับขายได้แน่นอนนะครับผมรับซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ